สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับเซลล์กิ่งอีซูซุธัญบุรีคลองสิบค่ะ วันนี้นะคะกิ่งอยู่กับรถคันนี้เลยค่ะ Mu-X รุ่น Ultimate นะคะ เป็นตัวท็อป แต่ว่ายังไม่ท็อปสุดนะ ราคาเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะคะ อยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนสี่หมื่นสี่พัน บาทค่ะ แต่ถ้าเป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ นะคะ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ แต่ถ้าเป็นสีขาวมุกนะคะ จะบวกเพิ่ม หมื่นสองพัน เท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเราไปชมความพิเศษภายนอกแล้วก็ภายในของรุ่นนี้กันดีกว่าค่ะ ไปดูกันเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ด้านหน้ากันดีกว่านะคะ ไฟหน้าค่ะจะเป็นแบบ Bi แอล อี ดี Projector นะคะ ที่สามารถปรับระดับสูงต่ำได้ค่ะ เขามากับพร้อมไฟตัดหมอกเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มีช่องลู่ลมด้วยนะ เพราะว่าเพื่อระบายอากาศได้ดีนะคะ มันก็จะระบายลมแล้วก็ดิสเบรกนะคะ มันก็จะช่วยในเรื่องของความเย็นของตัวดิสเบรกได้ด้วยนะคะ อ่ากระจังหน้าเนี่ยค่ะจะเป็นดีไซน์ใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ โลโก้ Isuzu จะมีขนาดเล็กลงนะคะ ดีไซน์ด้านหน้าของเขาก็เป็นช่องระบายอากาศได้ดีเหมือนกันนะคะนี่เห็นไหมอ่าตัดด้วยสีอะไรเอ่ยพี่ผม เป็นสีเงินแบบนี้เลยค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ ดีไซน์ด้านหน้าก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูล้อแม็กกันค่ะ ล้อแม็กเขาจะให้เป็นขอบ ยี่สิบ นะคะ มาจากโรงงานเลยค่ะ เวลาดูขนาดล้อแม็กเราสามารถดูจากตรงนี้ได้เลยนะ ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆยังไม่รู้นะคะ ก็คือ สองหกห้าทับห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ ก็คือเป็นขอบ ยี่สิบ นั่นเองค่ะอ่าจะเป็นลวดลายแบบนี้เลย แล้วก็จะเป็น two-tone ด้วยนะคะ จะเป็นสีดำแล้วก็ตัดด้วยสีเงินแบบนี้เลยค่ะอ่า ไฟเลี้ยวนะคะ ก็จะอยู่ตรงกระจกมองข้างแบบนี้เลยค่ะอ่าแล้วก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ แล้วก็ยังไม่พอนะคะ ที่ปัดน้ำฝนก็คือจะ built-in มากับตัวด้านตรงนี้เลยค่ะ built-in มาเลย อ่ามันก็จะเป็นก้านเดียวกันนะคะ สวยมากๆเลยนะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีใหม่นะคะ ก็คือจะเป็นสีเทาไอเกอร์นะคะ ก็คือจะเป็นสีเทาแบบออกเทานมเนาะอ่ะสวยมากๆเลย เวลาที่เราจะเปิดหรือว่าเวลาที่เราจะเติมน้ำมันเนาะ เราก็สามารถกดแล้วก็ปลดล็อกรถอะค่ะ ตรงนี้เราก็สามารถเปิดได้นะคะ แบบนี้เลยเติมดีเซล บี เจ็ด ได้เลยรองรับ บี ยี่สิบ นะคะ มาในส่วนของด้านท้ายกันค่ะ ด้านท้ายของเรานะคะ ก็จะเป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้าที่มาพร้อมกับ step sensor ค่ะ step sensor คืออะไรก็คือการทำจังหวะเดินเข้าแล้วก็เดินออก ฝาท้ายก็คือจะเปิดให้นะคะ หรือว่าจะมีอีกวิธีหนึ่งก็คือจะเป็นที่กุญแจก็สามารถเปิดได้เช่นกันนะคะ หรือว่าจะเปิดในตัวรถก็ได้ หรือจะเปิดจากตรงนี้ก็ได้ค่ะ อ่ะ ฝาท้ายจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เบาะข้างในสามารถพับเป็นแนวราบได้เลยนะคะนี่ เขาพับแบบว่าเป็นแนวราบแบบว่าเวลาท่องเที่ยวหรือเวลาแบบว่านอนอะไรกันไปได้เลยนะปูที่นอนนอนได้เลยนะคะตัวเนี้ย อเนกประสงค์สุดๆเลยค่ะ มีช่องเห็นไหม นี่มีช่องใส่รองเท้าหรือว่าเก็บของเล็กๆน้อยๆนะคะ นี่ก็จะเป็นตัวแม่แรงนะคะ เก็บตัวแม่แรงของเรานั่นเองแล้วก็มีไฟนู่นฝั่งนู้นก็จะเป็นไฟนะคะอ่ะลองเปิดดูได้ อ่ะเนี่ยค่ะ ค่อนข้างที่จะครบวงจรมากๆเลยนะคะ ในตัวของ Mu-X แล้วก็ดีไซน์ของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะทำสวยมากๆเลยนะ ดูสิ ไฟของเขาจะเป็น แอล อี ดี นะคะ ตัวนี้มันจะไม่ใช่ตัวไฟ แอล อี ดี นะคะ แต่ว่าเขาทำเชื่อมมาเห็นไหมให้มันเป็นแบบตัวสีดำอ่ะ มันจะเป็นสีดำแบบดำเลยอะค่ะ เป็นดำเงาอะค่ะ เห็นไหมมันจะได้ดูดุมากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวไฟของเรานะคะ แล้วก็ช่วงล่างนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ อ่า diffuser นะคะ ของเขาก็จะให้ลวดลายแบบนี้เลยค่ะ เพิ่มตรงนี้มาด้วยนะ เซนเซอร์เขาจะมีให้รอบคัน แปด จุดนะคะ คือข้างหน้า สี่ ข้างหลัง สี่ นะคะ แต่ว่าตัวนี้ค่ะ มันจะเป็นเซนเซอร์ของฝาท้ายนั่นเองนะคะ ก็คือจะเป็น step sensor นะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้างไหมไปเดี๋ยวเราไปชมภายในกันบ้างค่ะ ก่อนจะเข้ามาที่ภายในนะคะ นี่เลยตัวนี้เป็นปุ่ม e keyless นะคะ เวลาที่เราขึ้นรถเนี่ยเราสามารถกดปุ่มตรงนี้ได้เลย โดยที่กุญแจเราอยู่ที่ตัวนะเราก็กดปุ่มตรงนี้ขึ้นรถได้เลยค่ะค่ะ ภายในของเขานะคะ จะตกแต่งไปด้วยสีเทาแล้วก็ออกสีดำนะคะ หุ้มหนังทั้งหมดเลยนะคะ เบาะหนังจะเป็นเบาะหนังแบบ Coolmax แบบนี้เลยนะคะ ระบายความร้อนเก็บความเย็นได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะเก็บสรีระสัดส่วนได้เป็นอย่างดียิ่งขึ้นนะคะอ่ะปรับเบาะคู่หน้านะคะ เป็นคู่หน้าแบบไฟฟ้านั่นเองอ่า แล้วก็ไม่พอค่ะ ในตัวของตัว Mu-X เวลาเราขึ้นอ่ะเราต้องจับแบบนี้ขึ้นนะ เพราะว่าเขามีที่จับไว้ให้นะอ่าถูกต้อง หน้าจอค่ะจะเป็นหน้าจอสัมผัสขนาด เก้า นิ้วนะคะ ที่รองรับระบบ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay แบบไร้สายค่ะอ่ามีสามารถเชื่อมต่อบลูทูธอะไรได้เลยนะคะ เปิดเพลงได้เลย มาพร้อมกับ multifunction ที่พวงมาลัยนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงหรือว่ารับโทรศัพท์ได้ อีกฝั่งหนึ่งนะคะก็จะเป็นตัว Adaptive Cruise Control ก็คือสามารถวิ่งตามรถคันคันข้างหน้าเนาะอ่าเวลาที่คันข้างหน้าเบรกรถมันก็จะสามารถเบรกให้อัตโนมัติถูกต้องค่ะ ส่วนอีกปุ่มหนึ่งก็คือจะเป็นตัวควบคุมพวงมาลัยนั่นเองนะคะ ก็คือเวลาที่เราเหนื่อยล้าหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราก็สามารถเอามือออกจากพวงมาลัยนะมันก็สามารถที่จะขับตามคันข้างหน้าด้วย แล้วก็สามารถทิศทางของตัวพวงมาลัยก็คือควบคุมพวงมาลัยไม่ให้ออกนอกเลนนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็อย่างหนึ่งเลยคือเขาให้พวงมาลัยแบบไฟฟ้ามาแล้วนะ ในตัวของ Ultimate เนี่ยเขาให้พวงมาลัยไฟฟ้ามาแล้วนะคะ แล้วก็เป็นตัวนี้เลยนะคะ สามารถเล่นเกียร์ได้ด้วยนะ ตัวนี้ค่ะ สามารถเล่นเกียร์นะคะ เปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยได้ด้วยนะคะ paddle shift นั่นเองนะคะอ่ะ
พี่กิ่งและอันนี้ปุ่มอะไรคะ
อันนี้ก็จะเป็น push start นะคะ ตัวนี้จะเป็น push start เวลาเราขึ้นรถมาเราก็ไม่ต้องใช้กุญแจเสียบแล้วเราก็เป็นตัวสตาร์ทรถตัวนี้ได้เลยนะอ่ะในส่วนของ แอร์จะเป็นแอร์แบบแอร์เปียโนนะแอร์เปียโนคืออะไรก็คือการแยกอิสระซ้ายขวา ฝั่งนู้นร้อนฝั่งนี้หนาวสามารถปรับองศาได้เลยอาจจะเป็น ยี่สิบ ยี่สิบห้า แล้วแต่นะคะ ก็สามารถปรับได้เลยนะคะ ช่องชาร์จแบตเราสามารถชาร์จได้ก็คือจะเป็นไดซีแบบนี้เลยนะคะ เกียร์ก็จะเป็นหก speed เนาะแล้วก็สามารถเออเกียร์เป็นเกียร์ออโต้แต่ว่าสามารถปรับเป็นเกียร์ manual ได้นะคะ ก็สามารถเล่นเกียร์ได้เลยนะคะเบรกมือจะเป็นแบบเบรกมือไฟฟ้าแบบนี้ให้เลยนะคะ ก็จะมีออโต้โฮมเนาะเวลาที่มีไฟติดไฟแดงอะไรเงี้ยเราก็สามารถกดได้ โดยที่เราไม่ต้องใช่เราไม่ต้องเหยียบเบรกอ่ะเราไม่ต้องเหยียบเบรกก็คือเอาเท้าออกมาได้เลยโดยที่เราอยู่เกียร์ D ปกตินั่นเองนะคะออโต้โฮมของเราค่ะยังไม่พอค่ะ กระจกนะคะจะมีตัวตัดแสงให้แบบอัตโนมัติเลยนะคะแล้วก็จะมีระบบ ADAS ระบบ ADAS จะเรียกได้ว่าเป็นระบบความปลอดภัยชั้นสูงของผู้ขับขี่เลยค่ะตัวนี้จะเป็นตัวยูโรห้าแล้วนะ เป็นตัวรักโลกนั่นเองอีซูซุของเรารักโลกมากอ่ะในส่วนของตอนสองแล้วก็ตอนสามนะคะเบาะเราสามารถเป็นแบบนี้ได้เลยนะค่อนข้างที่จะกว้างมากๆเลยนะคะ ในตัวของตัว Mu-X นะคะ กว้างมากเลยนะ แล้วก็จะบอกว่ามันเป็นแบบ one touch ใช่ มันเป็นแบบ one touch ด้วยค่ะ แล้วเราสามารถปรับเอนได้ เอนได้แบบเหมือนเก้าสิบองศาเลยนะอ่ะดู ในตัวของ Mu-X ใช่ ถ้าสมมติว่าโดยปกติถ้าเราขับพวกรถเก๋งหรือว่าอะไรเงี้ยใช่ไหมมันจะไม่สามารถตอนสองมันจะไม่สามารถเอนได้ใช่ไหมแต่ว่าถ้าเป็นรถครอบครัวหรืออะไรเงี้ยเราสามารถปรับเอนได้ข้างหลังเราก็สามารถที่จะปรับเบาะวางของได้เช่นกันค่ะ ไม่พอนะในตอนสามของเราอะค่ะ สามารถขึ้นไปนั่งแบบชิวๆได้เลยค่ะอ่ะดูอึ๊บเดี๋ยวขออนุญาตขึ้น ดูมันสบายมากเลยนะเนี่ยปรับเบาะ ปรับเบาะอันนี้เอนได้เลยนะคะ เนี่ย เดี๋ยวขออนุญาตปรับเบาะก่อนโอ้ยอาจจะไม่ทัน <laughs> เนี่ย ปรับขึ้นมาให้หน่อย อึ๊บอ่ะเนี่ยค่ะ ขาเหลือนะ ไม่แน่ใจว่าข้างในเห็นไหมเนี่ยค่ะ ตรงเนี้ยค่ะ ช่องตรงขาเนี่ยไม่ติดเลยค่ะ ก็จะอยู่ประมาณนี้เลยนะคะ จะกว้างมากแล้วก็ที่ใส่แก้วน้ำค่อนข้างเยอะมากนะคะ แล้วก็มีแอร์หลังด้วยไม่ร้อนนะคะสำหรับตอนสองแล้วก็ตอนสามของเรานะคะ สามารถปรับพัดลมแอร์ตรงนี้ได้เลยนะคะ อ่าไฟก็มีเนาะอ่าแล้วก็ในส่วนของชาร์จแบตใช่ไหมเวลาเราเดินทางเนี่ยเราก็เหมือนแบบแบตจะหมดหลายแบบหลายเครื่องพร้อมๆกันใช่ป่ะเวลาไปเที่ยวถ่ายรูปกันเนี่ยเราสามารถชาร์จคู่กันได้เลยค่ะ
มันมีสองช่องแล้ว
อ่าถูกต้องค่ะมันจะมีสองช่องเลยเป็นแบบไดซีแบบนี้เลยนะคะ
อย่างนี้เราไปเที่ยวต่างจังหวัดไม่ต้องกลัวเลย
ถูกต้องวางโทรศัพท์ได้ด้วย
ใช่
เรียกได้ว่าครบมากเลยนะคะ ในตอน สอง แล้วก็ตอนสามของเราสบายมากๆเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจก็สามารถทักมาสอบถามปรึกษาแคมเปญโปรโมชั่นกับกิ่งก่อนได้เลยค่ะ ตอนนี้เขามีดอกเบี้ยพิเศษมากๆเลยนะคะ อยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ แต่ว่าสำหรับพนักงานบริษัทนะคะ ก็ดอกเบี้ยจะลดลงเหลืออยู่ที่ ศูนย์จุดแปดเก้า เท่านั้นค่ะ สนใจทักสอบถามตามเบอร์โทรศัพท์ที่อยู่ตรงนี้ได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด ห้า เก้า สาม เก้า สาม เจ็ด สี่ หก นะคะ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe อยากชมรุ่นไหน คอมเมนต์กันเข้ามาได้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย